สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์ศิรินยาค่ะ จะมาสอน determinant ของ matrix นะคะ ขนาด n คูณ n แต่จะเป็นขนาดตั้งแต่ 3 ขึ้นไปนะคะ ก็คือ3คูณ3 4คูณ4หรือ5คูณ5นะคะอ่ะคราวนี้หลักการในการหา determinant ค่ะ เราจะใช้การกระจาย cofactor ค่ะนะคะ หลักการง่ายๆ ให้นักเรียนเลือกแถวใดแถวหนึ่ง หรือหลักใดหลักหนึ่งค่ะ ดูอันนี้ เลือกแถวใดแถวหนึ่งหรือหลักใดหลักหนึ่งนะคะ เราจะนิยมเลือกหลักที่มีศูนย์นะคะ เลือกหลักที่มีศูนย์หรือแถวที่มีศูนย์เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณแค่นั้นไม่มีอะไร อยากเลือกแถวอื่นก็ได้ up to you โอเค อ่ะ คราวนี้ค่า det ค่ะ ค่า det จะหาจากไหน วิธีการคือถ้านักเรียนเลือกแถวที่ 1 ถ้านักเรียนเลือกแถวที่ 1 นะคะ ย้ำคำว่าถ้า ให้นักเรียนเอาสมาชิกตัวที่ 1 ค่ะ ไปคูณกับ cofactor 11 ไปบวกกับสมาชิกตัวที่ 2 คูณกับ cofactor 12 บวกกันอย่างเงี้ยทั้งแถวเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้ค่า det นะคะ หรือถ้านักเรียนไม่อยากเลือกแถวนี้ ก็ไปเลือกหลักใดหลักหนึ่ง หรือแถวใดแถวหนึ่งที่ไม่ใช่แถวนี้ก็ได้ โอเคไหมสูตรจะเป็นตามแถวหรือหลักที่นักเรียนเลือก โอเค ลองทำเลยดีกว่า ข้อ 1 ค่ะ ข้อ 45 อ่ะ เริ่มขยับไปชึบครูเห็นศูนย์แล้ว เห็นไหมนักเรียนเห็นศูนย์ปะแปลว่าครูอยากเลือกแถวนี้ ครูเลือกแถวนี้ค่ะ ก้อนเนี้ยค่ะ เราเรียกเขาว่า แถวที่ 1 ดังนั้นตัวแรกค่ะ เรียก a 1 1สมาชิกตัวที่ 1 สมาชิกตัวที่ 2 สมาชิกตัวที่ 3 ถูกไหมแถวที่ 1 หลักที่ 1 แถวที่ 1 หลักที่ 2 และแถวที่ 1 หลักที่ 3 ดังนั้นสูตรของนักเรียนก็จะไปตามสูตรนี้ค่ะ แถวที่ 1 ใช่ไหม เอาสมาชิกตัวที่ 1 ค่ะ คูณกับ cofactor 1 1อ้าวครูจะไฮไลท์ สมาชิกตัวที่ 1 คูณกับ cofactor 1 1 ค่ะ อ้าว ใครยังลบมาลบเนี่ย เอาแล้วก็สมาชิกตัวที่ 2 ไปคูณกับ cofactor 1 2 บวกสมาชิกตัวที่ 3 คูณกับ cofactor 1 3โอเคไหมคะ แต่ถ้าเรียนไม่เลือกแถวนี้ นักเรียนก็ดูสิว่าตัวเองเลือกแถวไหน ตัวเลขตัวห้อยพวกนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปตามที่นักเรียนเลือก โอเคนะ อ่ะ คราวนี้นักเรียนก็เริ่มดู cofactor 1 1 นี่คือสิ่งที่เรียนต้องหาค่ะ cofactor 1 1 cofactor 1 2 cofactor 1 3 แล้วทำไมเราต้องเลือกแถวที่มีศูนย์ล่ะ เหตุผลนักเรียนดูตัวนี้นะคะ ครูเลือกตัวนี้ เนื่องจาก a 1 1เป็นเลข0เนื่องจาก a 1 1เป็นเลข0ก้อนนี้ทั้งก้อน ครูถือว่าเป็น0เลยค่ะ ครูไม่คิด โอเคไหม เพราะ0คูณกับ cofactor ก็ได้0โอเคนะคะ ดังนั้นครูจะเริ่มหา c 1 2กับ c 1 3ครูหา 2 ตัวนี้นะ c 1 1ครูไม่หานะคะ ครูไม่หา เพราะฉะนั้นครูตัดทิ้งเลย ครูไม่เอา อย่างงี้ โอเคป่ะ <laughs> ลบได้น่าเกลียดมาก โอเค ครูเขาเขียนมาให้แล้วอะคิดไปเถอะนะ แต่เราไม่ใช้ ไม่ใช้จริงๆ อ่ะ คราวนี้ cofactor 1 2 ค่ะ หายังไง ทบทวนนะคะ cofactor ค่ะ มันคือจะต้องเป็นลบ1ยกกำลัง i กับ j บวกกัน ก็คือบทนี้ คูณกับ minor ค่ะ minor ตัวเดียวกันนะคะ cofactor 1 2 ก็ต้องเป็น minor 1 2 อ่ะ ไปค่ะ minor 1 2 คือตัดแถวที่ 1 หลักที่ 2 ทิ้ง นักเรียนก็จะเหลืออะไรบ้าง เหลือ 1 1 2 3 ก็จะเหลือตัวนี้ ถูกไหมคะ อ่ะ ไฮไลท์ให้ดู ก้อนนี้ทั้งก้อนค่ะ ลบ1กำลัง3 จะมีค่าออกมาเป็นลบ1ไม่งงนะคะ minor ก็คือตัวที่เหลือเมื่อกี้ค่ะ 1 1 2 3 โอเคไหมอ่ะ คราวนี้ minor เป็น det จำให้ได้นะคะ minor เป็น det เพราะฉะนั้นนักเรียนหาค่า det ค่ะ คูณลงไปลบกับคูณขึ้น ลบ1เก็บไว้ก่อนนะ ไปคูณกับคูณลงได้3 ลบคูณขึ้นได้2 3ลบ2เหลือ1 เพราะฉะนั้น1คูณลบ1ได้ลบ1ค่ะ โอเค ในก้อนนี้ เก็บก้อนนี้ไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อน ต่อไปหา cofactor 1 3 ค่ะ cofactor 1 3 ก็ต้องเป็นลบ1ยกกำลัง1บวก3ถูกไหมคะ ตัวนี้ไง i กับ j บวกกันอยู่ตรงนี้ ไปคูณกับ minor 1 3 ค่ะ ครูลบทุกอย่างออกก่อน minor 1 3 หมายความว่าอะไร ก็แปลว่าตัดแถวที่ 1 หลักที่ 3 ทิ้ง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเหลือตัวนี้1ลบ1 2 1 เห็นไหมคะ1ลบ1 2 1 โอเคนะ อ่ะ คราวนี้ก็จะเห็นแล้วว่าตัวแรกค่ะ ลบ1ยกกำลัง1บวก3เป็นเลขคู่ค่ะ ออกมาก็จะเป็น1โอเคนะ ตัวนี้ก็คูณลงค่ะ คูณลงได้1ค่ะ ไปลบกับคูณขึ้น คูณขึ้นได้ลบ2 1ไปลบกับลบ2ได้3ค่ะ3คูณ1ได้3แสดงว่าตรงนี้ผิดนะลูก แก้ให้หน่อยค่ะ ตรงนี้ได้3อ่ะ3เฉยๆนะ ไม่ใช่ลบ3นะคะ เอาค่าทุกค่าค่ะ แทนเข้าไปในสูตร โอเคไหมสูตรอยู่นี่ เอาค่าทุกค่าแทนเข้าไปในสูตร เพราะฉะนั้นคำตอบของนักเรียนตัวแรกเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่า a11 ของนักเรียนมันเป็น0ไง ก้อนนี้ทั้งก้อนครูบอกแล้วมันได้0ครูไม่คิด ครูจะเริ่มใส่ตั้งแต่ตัวแรกค่ะ ขยับลงมาหน่อยสิอ่ะ a12 ของนักเรียนเป็นเลขอะไร a12 ของนักเรียนก็คือตรงนี้ นี่คือ a11 นี่คือ a12 นี่คือ a13 เพราะฉะนั้น a12 ของนักเรียนเป็นเลข1ครูลากลงมาให้ดูนะ เป็นเลข1 c12 ของนักเรียนเป็นเลขลบ1อ่ะ ลากลงมาให้ดูอยู่นี่ โอเคนะ ต่อไปค่ะ a 1 3 ของนักเรียนเป็นเลข 2 ใส่ตรงนี้ เห็นนะคะ แล้วก็ C cofactor 3 1 3 ของนักเรียนเป็นเลข 3 ใส่ลงมา นักเรียนก็จะได้คำตอบค่ะ 1 คูณลบ 1 ได้ลบ 1 ลบ 1 บวก 6 คำตอบเป็น 5 ค่ะ โอเคนะ หลายคนบอกว่าอาจารย์ไหนๆ3คูณ3แล้วเราไม่ทำวิธีนี้ได้ไหม คำตอบคือได้นะ3คูณ3เนี่ยนักเรียนต่ออีก2หลักเป็นปกติของเราอะถูกไหม ต่ออีก2หลัก แล้วนักเรียนก็คูณลง จำได้ไหมคะ คูณลง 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 ลบกับที่คูณขึ้น คูณขึ้น คูณขึ้น แค่นี้หนูก็ได้คำตอบแหละ โอเคไหม เพราะฉะนั้น cofactor ก็เลยไม่นิยมในการทำของ3คูณ3นะคะ จะนิยมการทำตั้งแต่4คูณ4เมทริกซ์4คูณ4เป็นต้นไป เนาะ อ่ะ มาดูค่ะ ถ้า4คูณ4ทำยังไง อ่ะ ดูข้อนี้นะคะ นักเรียนเห็นยัง เห็นแถวที่มีศูนย์ยัง น่าจะเห็นแล้วเนาะ เห็นแล้วเลขที่มันน้อยด้วย แปลว่าเราน่าจะเลือกแถวนี้ น่าจะดี อ่ะ น่าจะดี คราวนี้เราก็เขียนให้มันก่อนค่ะ เพื่อเราจะได้ไม่ลืมไม่ใช่อะไรหรอก นี่ A 2 1ค่ะ เขียนไม่สวยเลยอ่ะ A 2 1 A 2 2 A 2 3 A 2 4นะคะ ดังนั้นสูตรค่ะ ขอเยื้องหน้าหน่อยนะคะ <laughs> det A ก็จะเท่ากับ A 2 1 cofactor 2 1นะคะ ไปบวกกับ A 2 2คูณ cofactor 2 2ไปบวกกับ A 2 3คูณกับ cofactor 2 3ไปบวกกับ A 2 4 2 4คูณกับ cofactor 2 4อ่ะ เริ่มค่ะ A 2 1เห็นเลขแล้วเนาะ ครูเขียนชัดเจนนะ A 2 1คือเลข1ค่ะ A 2 1คือเลข1ส่วน cofactor 2 1คืออะไร cofactor 2 1คือลบ1ยกกำลัง2บวก1แล้วก็ใส่ minor ของ2 1ลงมาค่ะ อ่ะ คำว่า minor หมายความว่าให้นักเรียนตัดแถวที่2กับหลักที่1ทิ้ง นักเรียนก็จะเหลือ8 8 4ค่ะ1 2 3ค่ะ แล้วก็4 1 4ค่ะ โอเคนะคะ ก็คือเก็บไว้ก่อนนะ นักเรียนก็ไปดูว่าเมทริกซ์3คูณ3เราจะหาค่า det ยังไง เนาะ ปกติครูจะต่ออีก2หลัก เพราะฉะนั้นครูเว้นที่นิดหนึ่งอ่ะ บวก A 2 2ค่ะ a 2 2ตอนนี้เรารู้ค่าแล้ว a 2 2มีค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ดูจากตรงนี้นะคะ ดูจากตรงเมื่อกี้ พอนักเรียนได้ตรงนี้เสร็จเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็ไปหา cofactor 22 ค่ะ cofactor 22 ก็เอาลบ1ยกกำลัง2บวก2ค่ะ แล้วก็ใส่ minor ลงมาค่ะ ตัดแถวที่ 2 หลักที่ 2 ทิ้งค่ะ เหลือ 484 ค่ะ 0 2 3 ค่ะ แล้วก็ 214 ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวต่อไปเป็น a 2 3ซึ่ง a 2 3เนี่ยดีต่อชีวิตมากเลย เพราะว่า a 2 3เป็นเลข 0 เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นก้อนนี้ครูตัดทิ้งค่ะ ครูไม่คิด ครูไม่คิด เปลี่ยนสีก่อนให้รู้ว่าอ่ะก้อนนี้เราได้ 0 ไม่คิดเลยนะ ข้ามตัวนี้ไปเลยนะคะ เสียเวลาชีวิต เพราะฉะนั้นต่อไป มองตัวถัดไปค่ะ a 2 4ค่ะ เป็นเลขอะไร a 2 4เป็นเลข 2 ถูกไหมใส่ลงมาบวกเลข 2 ค่ะ ไปคูณกับ cofactor 24 cofactor 24 ก็ต้องเป็นลบ1ยกกำลัง2บวก4ค่ะ ดู minor ค่ะ ตัดแถวที่ 2 หลักที่ 4 ทิ้ง ดังนั้น minor ของนักเรียนก็จะเหลือ 488 012 แล้วก็ 241 นะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะหาเมทริก หาเมทริกแปลว่านักเรียนจะต้องเติมต่อไปอีก 2 หลักจำได้ไหมก็กลายเป็น 8 1 4 8 2 1ถูกแหละ คิดเลขค่ะ เอาทีละก้อน ตรงนี้คูณกันให้เสร็จเลยค่ะ คูณกันก็จะได้ลบ1นะคะ อ่ะ นักเรียนคูณลง ลบคูณขึ้น ลบคูณขึ้นค่ะ ไปหมดแล้วเอาคูณลง คูณลง คูณลง คูณลงตัวแรกค่ะ 8 8 64 อันนี้แอบทดนะ แอบคิดนะคะ แอบคิด ครูไม่มีกระดาษทดไง 8 8 64 ไปบวกกับคูณลงอีกที 12 8 96 คูณลงอีกทีได้ 4 ค่ะ กรุ๊ปแรกได้ 164 อ่ะ อันนี้ยังแอบคิดอยู่นะ ลบคูณขึ้นค่ะ คูณขึ้น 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 ได้ไหม8 4 3 2 ค่ะ 8 3 24 8 4 32 โอเค บวกกันได้ 88 ค่ะ 164ลบ88 164ลบ88 เหลือ 76 ค่ะ นักเรียนคงไม่ทดเลอะเทอะแบบครูนะ กรุณามีกระดาษทดค่ะ ต่อไป เมทริกซ์ตัวที่ 2 ค่ะ ต่อมาอีก 2 หลัก อ้าว ชึบ ต่ออีก2หลักค่ะ4 0 2 8 2 1คูณลงนะคะ คูณลง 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 อ๋อ คุณลืมคิดก้อนแรกเนาะ ขอโทษค่ะ ก้อนนี้คิดก่อน ได้2โอเคนะ ได้2คูณลงเมื่อกี้แอบคิดก่อน 16 2 32 ไปบวกกับ 6 8 48 ไปบวกกับ0โอเค ลบ รวมกันก่อน 4 5 6 7 80 ค่ะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน ไปลบ คูณขึ้นค่ะ 16 12 0 โอเค ลืมอีกแล้ว 16 12 0 เพราะฉะนั้นได้ 28 80 ลบ 28 50 เท่าไหร่ 52 โอเค ลบ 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 เมทริกซ์ก้อนสุดท้ายค่ะ เมทริกซ์ก้อนสุดท้าย ต่อไปอีก2หลักค่ะ ต่อไปอีก2หลักนักเรียนก็จะได้เป็น 4 0 2 8 1 4 อ่ะ คูณลงค่ะทีนี้ คูณลง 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 อ่ะ คุณลืมคิดก้อนแรกอีกแล้ว <laughs> คิดก้อนนี้ก่อน คิดก้อนนี้ก่อน 2 ได้2เฉยๆค่ะ ถูกไหม อ่ะ แอบคิดเมื่อกี้ คูณลงได้อะไร คูณลงได้4 คูณลงตัวที่2 8 4 32 คูณลงตัวที่3ได้0ค่ะ รวมกันเป็น36ค่ะ เก็บ ลบ คูณขึ้นกันค่ะ คูณขึ้น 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 อย่าตาลายเหมือนครูนะ คูณขึ้นได้16ค่ะ ได้16ค่ะ ได้0ค่ะ ครูคิดเลขถูกไหม เดี๋ยวนะ ได้4อ๋อ ถูกแล้วนี่ 8 4 3 2 ตัวท้ายได้0อ๋อ โอเค โอเค ดีนะ มีคนทักมาพอดี อาจารย์คิดเลขผิด 8 4 ตัวนี้เหรอ 32 โอเค เจอแล้ว 32 รวมกันเป็น ไปหมดแล้ว 3 4 48 ค่ะ 36 ลบ 48 เหลือ ลบ 12 โอเค อย่าคิดว่าครูเขียนเลขไม่สวยนะ อันนี้แอบทดเฉยๆนะคะ ก็เลยเขียนขี้เหร่ จริงๆเขียนเรียบร้อยจะตาย ต่อค่ะ คิดเลขที่ไม่พอแล้ว เขียนเท่ากับตรงนี้เนาะ ลบ 76 ค่ะ บวก 104 ลบ 24 ค่ะ 104ลบ24เหลือ80 80ลบ76ตอบ4ค่ะ เย่จบ ถ้านักเรียนไม่เชื่อ ย้ำนะ ถ้านักเรียนไม่เชื่อ นักเรียนไปลองเลือกแถวอื่นหรือหลักอื่นที่ไม่ตรงกับครูนะ ที่ไม่เหมือนครูนะ และคำตอบต้องได้เท่ากัน อ่ะ ลองดู ถ้าไม่เชื่ออีกนะ ถ้าไม่เชื่ออีก ทำแบบฝึกหัดที่ 12ทำเยอะๆก็จะได้คล่องคล่อง โอเคนะ นะคะสำหรับเรื่องนี้ลาไปก่อน ลาต้องไม่กระดกลิ้นเนาะ ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย